ทานศีลภาวนาอย่าได้ขาด แล้วก็หมั่นกรวดน้ำสม่ำเสมอ กรวดได้ตลอดเวลา อยากพลิกชีวิตนะคะ เหมือนพลิกฝ่ามือเลย ก็กรวดไม่ต่ำกว่า 9 รอบต่อวันนะคะ 9 รอบนี้ให้เราเว้นช่วงนะคะ ไม่ใช่เอา 9 แก้ว 9 ขวดมาเรียงกัน แล้วก็มากรวดทีเดียว ไม่ใช่นะคะ เว้นวรรคช่วงเวลา ช่วงพัก ช่วงเบรก ช่วงไหนก็ตามที่เราเว้นว่าง ปกติเราจะภาวนาอยู่แล้ว นะโมพุทธายะสัมมาอรหัง นะโมพุทธายะสัมมาอรหังนะคะ ทำไปเรื่อยๆ สลับกับการที่เราคิดเรื่องงาน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องในสิ่งที่ชีวิตเรามันมีเนาะ แต่ช่วงหนึ่งมันจะเป็นช่วงที่มันจะต้องสลับกันไปสลับกันมา ทางโลกบ้าง ทางธรรมบ้างนะคะ เพื่อให้จิตใจของเราเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม คนที่ได้ภาวนาพระคาถาเรียกทรัพย์ตลอดเวลา ชีวิตเปลี่ยนอัศจรรย์นะคะ เพราะเราจะไม่มีเวลาไปคิดลบแล้ว เราจะไม่มีเวลาไปคิดกังวลอะไรแล้ว เรามีตัวช่วยที่ดี สังเกตไหม ทำไมพี่ๆเขาปลดหนี้ได้เร็ว ทำไมพี่ๆเขาถูกหวยซ้ำซากตลอดทุกงวดทุกวัน สังเกตไหมว่าทำไมแม่ค้าแม่ขายขายดีขายปัง เอายันไปติดหน้าร้าน ขายดีมาก ถูกเลขถูกหวยตลอดนะคะ เราเปลี่ยนไป อารมณ์เราไม่เหมือนเดิม จิตของเราไปผูกไว้กับความดีความบุญที่เราได้สร้าง การภาวนาเป็นการสร้างบุญโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ แต่ถ้าวันนี้เราอยากให้การเงินของเรามันไหลมาเทมาเนาะ มาเหมือนสายน้ำ เราก็ต้องขยันทำทานไปด้วยนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ฝันหน้าโบสถ์ฝันดีนะคะ ทำตามครูบอกจะดีมีโชค โอ้ย ขอบคุณค่ะพี่สิริพงษ์ อยากสำเร็จตามครูบอกนะโมพุทธายะสัมมาอรหัง หมื่นจบ สำเร็จทุกเรื่อง